ยังอยู่ที่ภาคอีสานนะครับสงกรานต์สองฝั่งโขงทั้งในแขวงสะหวันนะเขตประเทศลาวและเมืองมุกดาหารจะเริ่มขึ้นในช่วงบ่ายวันนี้นะครับโดยเฉพาะที่แขวงสะหวันนะเขตเจ้าหน้าที่เร่งคงเร่งจัดเตรียมสถานที่เพื่อเตรียมทำพิธีบายสีสู่ขวัญและเตรียมแห่นางสังขารไปรอบเมืองนะครับติดตามจากคุณมยุรีอัครบาลนะครับรายงานสดจากจังหวัดมุกดาหารครับคุณมยุรีเชิญครับ
ค่ะคุณจตุรงค์คะส่วนงานสงกรานต์สองฝั่งโขงที่จังหวัดมุกดาหารนะคะตลอดช่วงเช้าก็มีประชาชนมาร่วมงานประเพณีแบบดั้งเดิมค่ะด้วยการขับกล่อมบทเหเรือเพื่อบูชาแม่น้ำโขงรวมทั้งปักธงบนยอดเจดีย์ทรายตามความเชื่อค่ะ ชาวชุมชนศรีบุญเรืองเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารร่วมขับกล่อมเพลงเหเรือและรำบูชาเพื่อบอกกล่าวแม่น้ำโขงนะคะว่าขณะนี้เป็นปีศักราชใหม่ของไทยแล้วและอีกหกเดือนข้างหน้าก็จะถึงฤดูกาลออกพรรษาพร้อมกับนำไม้ที่มีธงไปปักบนเจดีย์ทรายตามความเชื่อโดยเชื่อว่าหากปักธงได้ถึงยอดจะทำให้มีบุญวาสนาสูงส่งค่ะ ส่วนในช่วงบ่ายก็จะมีพิธีอัญเชิญพระพุทธสิงห์สองพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดมุกดาหารไปรอบเมืองพร้อมๆกับขบวนแห่สงกรานต์จากทั้งสามสิบสี่ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารเพื่อให้ประชาชนได้ร่วมสรงน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในงานมหาสงกรานต์ค่ะ
เจดีย์ทรายนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งกุศโลบายของทางคณะสงฆ์นะคะทางคณะสงฆ์โดยเฉพาะทางพระพุทธศาสนาเราเนี่ยคนไทยเรานับถือพุทธศาสนาและมีความเชื่อว่า คนที่เข้ามาในวัดนะคะก็จะใส่รองเท้าเนาะสมัยก่อนเนี่ยก็จะใส่คนสมัยก่อนก็ไม่ใส่รองเท้าแต่ว่าออกไปก็จะมีทรายออกไปก็ถือว่าได้ทำ เอ่อ เอาทรายออกไปจากวัดพอถึงเวลาในห้วงบุญในห้วงกุศลก็ถือเอาวันนี้ค่ะก็ถือวันสงกรานต์นี่แหละถือโอกาสตอบแทนวัดตอบแทนบุญคุณวัดนะคะตอบแทนบุญคุณทางพระพุทธศาสนาดูแลพระศาสนาก็จะขนทรายเข้ามาในวัดก็จะมารื่นเริงกันนะคะ
ส่วนบรรยากาศงานสงกรานต์ปีใหม่ลาวซึ่งจัดขึ้นที่เมืองไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตเจ้าหน้าที่เร่งจัดเตรียมสถานที่บริเวณเรือนรับรองแขกห้องที่สองสำหรับบายสีสู่ขวัญรองเจ้าแขวงสะหวันนะเขตนะคะรวมทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารและคณะที่เดินทางไปร่วมงานสงกรานต์ปีใหม่ลาวค่ะ จากนั้นก็จะมีพิธีรดน้ำก่อนจะแห่นางสังขารและนางกินนารีไปยังรอบเมืองและสิ้นสุดที่วัดใหญ่ไสยภูมิเพื่อทำพิธีรับนางสังขารนะคะ ภายในเมืองไกรสอนพรหมวิหารขณะนี้เริ่มมีประชาชนนำเอาขันหมากเบงหรือบายสีขนาดเล็กและดอกไม้สำหรับถวายพระมาจำหน่ายนะคะเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้นำไปร่วมงานที่จะมีขึ้นในช่วงบ่ายค่ะ ค่ะสำหรับงานเทศกาลสองฝั่งโขงที่จังหวัดมุกดาหารนะคะพิธีพุทธก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วค่ะเมื่อช่วงเช้าและขณะนี้ประชาชนก็กำลังร่วมสมน้ำพระสงฆ์รวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก่อนที่ช่วงบ่ายจะมีขบวนแห่พระพุทธรูปพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองไปยังรอบเมืองค่ะ
ขอบคุณคุณมยุรีครับ